สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาเจอกับพี่อีกแล้ว ในฟิสิกส์จิ๊บจิ๊บกับพี่ลูกตาล EP 2 เป็นยังไงบ้างในช่วง final นี้เหนื่อยกันไหม อย่าเพิ่งท้อกับฟิสิกส์นะ เพราะว่าเดี๋ยวได้ดูคลิปนี้แล้ว บอกได้เลยว่าฟิสิกส์เนี่ยจิ๊บจิ๊บใน EP นี้น้องๆ จะได้เจอโจทย์การเคลื่อนที่ระบบมวล พี่เน้นย้ำ concept สำคัญ รวมทั้งชี้จุดตายที่น้องห้ามพลาด เปรียบเทียบวิธีการธรรมดากับวิธีโลกจำที่จะช่วยให้น้องๆ สามารถแก้โจทย์ได้ภายในพริบตา ขอเพียงเรียนอย่างเข้าใจตามแบบฉบับ wephysics เท่านั้น พูดขนาดนี้แล้วครูพลาดไม่ได้ ไปดูกันเลยดีกว่า รถมวล 5 กิโลกรัมบรรทุกวัตถุ 2 ก้อน ซึ่งมีมวล 2 กิโลกรัมและ 1 กิโลกรัม อ่ะ นี่รถบรรทุก 2 อันนี้ติดมาด้วย 2 อันนี้โยงกันด้วยเชือกแล้วพาดบนรอกดังรูป โอเค กำหนดทุกผิวสัมผัสไม่มีแรงเสียดทาน จงหาแรง F ที่ดันรถเพื่อให้วัตถุทั้งสองยังนิ่ง เทียบกับรถ โอ้ ให้หาแรง F มาจงหาแรง F ที่ดันรถเพื่อให้วัตถุทั้งสองยังอยู่นิ่งเทียบกับรถกำหนดค่า G คือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก แล้วก็ให้ตอบว่าแรง F เป็น 2G 2.5G 3G หรือค่าต่างๆ ตอบในรูปของตัว G ได้เลยว่ากี่ G อ่ะ keyword พี่ไฮไลท์ให้แล้วสีส้มๆตัวนี้ เขาบอกว่าวัตถุทั้งสองยังอยู่นิ่งเทียบกับรถ นี่หลายๆคนก็จะติดตรงนี้อยู่นิ่ง เทียบกับรถ อ่ะเรามาเคลียร์กันก่อน โจทย์ให้หาแรง F ใช่ไหมพี่ไฮไลท์ตัว F ตัวนี้ ปึ๊บ เราจะหา F ที่ดันทั้งหมดนี้ได้ เรามองวงภาพรวมตัวนี้ ถ้าเกิดพี่มองว่าตรงนี้เป็นระบบมวล เป็นมวลก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง พี่ก็สามารถหา F ตัวนี้ได้จากมวลรวม คูณกับค่าความเร่ง ถูกไหม F เท่ากับ ma นี่คือค่าความเร่งของระบบ เห็นเปล่า มวล 5 กิโลกรัมเคลื่อนที่ไปด้วยค่าความเร่ง A 2 กิโลกรัม 1 กิโลกรัมติดอยู่กับ 5 กิโล ถูกไหม มันถูกบรรทุกไว้ มันก็จะเคลื่อนที่ไปด้วยค่าความเร่ง A เช่นกัน คนข้างนอกมองจะเห็นว่าทั้งหมดนี่พี่ไฮไลท์ ทั้งหมดนี่ เคลื่อนที่ไปด้วยกัน ด้วยค่าความเร่ง A ถูกไหม คนข้างนอกมองจะเห็นว่ามีแรงดันแล้วก้อนนี้ทั้งหมดจะเคลื่อนที่ไปด้วยกันที่มีความเร่ง A งั้น2กิโลกรัมก็มีความเร่งเท่ากับ A 1กิโลกรัมก็มีความเร่งเท่ากับ A ทิศเดียวกันกับ A ที่ทั้งระบบไป โอเคเปล่าแล้วคำว่าหยุดนิ่งเทียบกับรถล่ะถ้าเรามองรถสองอันนี้หยุดนิ่งเทียบกับรถ ก็จะกลายเป็นว่าไม่มีความเร่งเมื่อเทียบกับรถแต่มีความเร่งเมื่อเทียบกับคนบนโลกโอเคไหม อ่ะคราวนี้เราจะมาคิดระบบมวลนี่แหละ คราวนี้เราต้องการ A ตัวนี้เพื่อที่จะมาหา F เราต้องหา A ของมันให้ได้ก่อนคิดแยกย่อยเข้าไปข้างในอ่ะลองใช้1กิโลกรัมมาเป็นตัวช่วยสิ1กิโลกรัมมีแรงอะไรบ้าง มีค่า G ดึงลงใช่ไหมมีตัว T ดึงขึ้นถูกป่ะ1กิโลกรัมถ้าพี่คิดเฉพาะ1กิโลกรัม คิด1กิโลกรัม ตอนนี้แรงของ1กิโลกรัมพี่เขียนให้แล้วอยู่ตามแนวดิ่งถูกปะ แนวดิ่งเขาบอกว่ามันหยุดนิ่งเทียบกับรถ แปลว่ามันไม่ขึ้นแล้วมันก็ไม่ลงเทียบกับรถ ถูกปะหนึ่งแล้วนะไม่ขึ้นไม่ลงเทียบกับรถแรงขึ้นกับแรงลงจะเท่ากันเมื่อเทียบกับรถ อ่ะขยายออกมาเป็นแล้วเทียบกับภาพรวมล่ะพอเทียบกับภาพรวมมันวิ่งตามแนวนอนไม่ขึ้นไม่ลงอีกงั้นก็แปลว่า แนวดิ่ง ก็ไม่มีค่าความเร่งถึงแม้จะเทียบกับโลกก็ตามโอเคทันพี่ไหมงั้นพี่ตั้งซิกมา Fy จะต้องเท่ากับ0 T ก็เท่ากับ 1G เห็นไหมอ้าวเสร็จต่อมาดู2กิโลกรัม2กิโลกรัม ก็มี mg เห็นไหม มี N อยู่ตามแนวดิ่งมีการสัมผัสแต่ไม่ขึ้นไม่ลงเช่นกัน มีแรงตึง T ตามแนวนอนซึ่งเป็นตัว T ตัวเดียวกันกับตัวนี้ เป็นเชือกเส้นเดียวกันคล้องผ่านรอบ อ้าวโอเคงั้นพี่ลองเล็งไปที่แกนนอนซิเพราะมันมีตัว T เอามาเจอกับตัว T ค่อยๆฟังพี่นะแกนนอน ตัวนี้ถ้าเทียบกันกับรถ จะไม่มีความเร่งถูกไหมเพราะมันหยุดนิ่งเทียบกับรถ แต่ตัวนี้เมื่อเทียบกับระบบใหญ่คือคนที่มองออกข้างนอก ก็จะมีค่าความเร่งถูกปะ ซิกมา F มีตัว T 1ตัวเท่ากับ ma เห็นไหม คิดที่2กิโลกรัม ซิกมา Fx เป็น ma มีแรง T เท่ากับ ma อ่ะพี่ขอใส่ m ไปเลยดีกว่า เป็น 2 แล้วก็ a เห็นไหม จับ 2 สมการนี้เท่ากัน เราก็จะได้ g เท่ากับ 2a งั้นเสร็จเราสิ a ก็เท่ากับ g ส่วน 2 ได้ความเร่งของทั้งระบบแล้ว ถึงแม้จะคิดความเร่งมาจากตัว 2 กิโลกรัมก็ตาม แต่ค่าความเร่งนี้เท่ากับความเร่งของทั้งระบบ มา งั้นพี่คิดมวลรวมได้เลย คิดมวลรวม ต้องตั้งแบบความเร่งไหมนะ ความเร่งสิ ซิกมา F แกน x เท่ากับ ma มวลรวมคือสีส้ม สีส้มทั้งหมดเราไม่เห็นข้างในแล้ว ซิกมา F ก็ F ธรรมดา M ทั้งหมด 5 บวก 2 บวก 1 A G ส่วน 2 ชุบ 5 2 1 8 8 ตัด 2 เหลือ 4 ได้เรียบร้อยแล้วแรง F คือ 4G เร็วจริงๆ 4G เลยนะ <laughs> ตอบแล้วข้อ 5 เรียบร้อย มาต่อแขวนทรงกลม มวล M ไหนวะ ด้วยเชือกเบาไว้กับเพดานรถ อ๋อ นี่ไง รถเห็นไหม มีทรงกลม M งั้นใส่ตัว M ก่อน เนี่ยเขาไม่ชอบเว้นไม่ให้เรามา M นี้ ด้วยเชือกเบาแขวนไว้กับเพดานรถ โอเค ซึ่งกำลังวิ่งไปบนถนนราบ ด้วยความเร่งคงที่เป็น A เหมือนเมื่อกี้เลย แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็มีค่าความเร่งเป็น A เหมือนกัน ก้อนนี้ก็มีค่าความเร่งเป็น A รถนี้ก็มีค่าความเร่งเป็น A เชือกเอียงทำมุมเซตากับแนวดิ่งดังรูป ขนาดของแรงตึงเชือกตรงกับข้อใด ถามหาแรงตึงเชือก เอาเฉพาะขนาด แรงตึงอยู่ใดเอ่ย ตามแนวเชือก แรงตึงเชือกตามแนวเชือกพุ่งออกจากมวลเป็นแรงตึง P ตัวนี้ แรงยังเขียนไม่ครบ มี M ก็ต้องมี mg ถูกปะ มีมวล มีน้ำหนัก อ้าว what a fin what a fin พี่ W T F N weight มาแล้ว T มาแล้ว friction ไม่มีแรงเสียดทาน N ไม่มีปฏิกิริยาสัมผัส เพราะไม่ได้สัมผัสใคร <laughs> ไม่ได้วางอยู่ที่พื้น โอเค ครบ เขียนแรงครบเรียบร้อย แล้วไงต่อ โอ้ย ข้อนี้นะ ถ้าเกิดตามเวอร์ชั่นปกติของเรา เอาเข้าสู่โหมดปกติก่อน โหมดปกติเราก็ชอบ ตัว T เซตาใช่ไหม ก็ย้ายมาเป็นเซตาตัวนี้ ถูกปะถูกปะอ่ะ เสร็จแล้วไงต่อ เราก็จะแตกเซตาอ่ะ พี่ขอเอามาไว้ข้างล่างดีกว่าเนาะ อันนี้วิธีธรรมดาก่อน วิธีเบเบที่เราธรรมดา ที่เราทำกันเป็นปกติ เข้าสู่โหมด auto โหมด auto ที่ทำปกติก็จะมี mg ที่ลงไหม มีแรงตึง T ซึ่งตอนนี้ถูกแตกละ มวล เอ้ย มุมเป็นเซตา แรงตึง T ก็ถูกแตกออกมาเป็นแนวดิ่งโหยาวมาก เป็นแนวดิ่ง กับแนวนอน แตกทับมุมขึ้นไปตามแนวดิ่งก็ต้องเป็นทับมุม T cos ห่างมุม T sin ใช่ไหมแล้วไงต่อ แล้วเราทำไงต่อ ตั้งสมการ แกน x แกน y ใช่ไหมแกน x ก็จะเป็น t sin เซตาเท่ากับ ma ใช่ไหมซิกมา f เท่ากับ ma ตามความเร่ง แกนดิ่งก็ซิกมา f เท่ากับ 0 t cos แรงขึ้นเท่ากับแรงลง t cos เท่ากับ mg โหมดต่อไปยังไง เอาสมการที่ 1 หารสมการที่ 2 t sin หาร t cos t ตัด t เหลือ tan เซตา m ตัด m เหลือ a ส่วน g แล้วไง เขาให้หาใด หาแรงตึง t t เท่ากับเท่าไหร่ป๊าด t หาย ไม่ได้ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ นี่คือโหมดปกติทำแบบ auto พอตัดปุ๊บตัว t มันก็จะตัด t ไง ใช่ไหมเอามันหารกันอะ1หาร2ใช่ไหมตัว t มันก็จะหาย ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ เราอยากได้ t เอาไว้ทำไงต่อ ถ้าพี่อยากได้ t เอาไว้ พี่มาฝั่งนี้แล้วกันนะ ยกกำลังสอง ยกกำลังสองทั้งสองข้าง พี่ก็จะได้ t กำลังสองไซน์กำลังสองเซตาหุยเท่ากับ m กำลังสอง a กำลังสอง ขอหลบอยู่มุมนี้นะ สมการที่สองพี่ก็ยกกำลังสองเช่นกัน t กำลังสอง cos กำลังสองเซตาเท่ากับ m กำลังสอง g กำลังสองอ้าว t ไม่หาย t ไม่หาย แต่เยอะมากเลยค่ะพี่ทำไงต่อ เอาสองอันนี้บวกกันใช่ไหมพี่ให้เป็นสมการที่3กับ4ไปไกลมากอ่ะเดี๋ยวกัน3กับ4สิ นี่ยังอยู่วิธีธรรมดานะ อันนี้พี่พยายามจะเอาตัวรอดอยู่นะ เดี๋ยวพี่มี V trick ให้นะ อ้าว ปุ๊บ เอา3บวกกับ4 3บวกกับ4อ่ะ พี่ต่อตรงนี้3บวกกับ4เราจะได้อะไร ได้ t กำลังสองเป็นตัวร่วมถูกไหมน่ะพี่ขอดึงเลยนะ เป็น t กำลังสองแล้วเราก็จะได้ไซน์กำลังสองเซตาบวกกับ cos กำลังสองเซตาอ้าว ตัว m กำลังสองเป็นตัวร่วมอีก ดึง m กำลังสองอีก A กำลังสอง บวก G กำลังสอง เอา math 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 มาเร็วไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองไซน์กำลังสองเซตาบวก cos กำลังสองเซตาเป็น เอกลักษณ์ตรีโกณ1นะพี่ก็จะได้ โอ้โห t กำลังสองเท่ากับ m กำลังสอง a กำลังสองบวก g กำลังสอง อยากได้ t เดียวถอด square root สักหน่อย m ก็ออกมานอก root ส่วนข้างในนี้ก็จะติดไว้ a กำลังสองบวก g กำลังสองโอ้มาถึงฝั่งฝัน ตรงข้อไหนเอ่ย ได้เร็ว ข้อ5อ่ะ ข้อ5โอเค พี่รอตรงนี้ก่อน โหดร้าย อย่าทำอย่างนั้นกับฉันเลย แค่มาตรงนี้เอา t ตัดกันเป็นแทนโอ้ย นี่ก็หายไปแล้วหนึ่ง ขอผ่านตรงนี้ไป ฉันคิดได้ว่าต้องยกกำลังสอง ยังจะต้องมาผ่านเอกลักษณ์ตรีโกณอีก แล้วยังต่อออกมานี่ มาวีทริคของพี่ พี่มีมาฝากตรงนี้ ขอใช้พื้นที่สั้นๆ ง่ายๆ ส่วนนี้แล้วกัน ตรงนี้นะ อึ๊บ V ฟิสิกส์เรา มาเจอกับพี่เราจะเจออะไร เจอแผนภาพนี้ จากรูป แรงที่เราได้มา เราบอกว่า mg มันทิ่มลงตามแนวดิ่ง ถูกไหม แล้วก็มีแรงตึง T เอียงขึ้นมา ทำมุมเป็นมุมเซตา กับแนวดิ่ง พี่ย้ายมุมมาตรงนี้เรียบร้อย จากความรู้เรื่องเวกเตอร์ของเราอันแน่นปึก อ่ะ เราจะรวมแรงสองอันนี้จะได้ออกมาเป็นซิกมา F ถูกไหม แล้วซิกมา F ต้องมาสอดคล้องในทิศความเร่ง A ถูกไหม พี่ใส่เวกเตอร์ให้ อ้าว อ้าว ซิกมา F คือผลรวมของแรง ย้อนกลับไปดูที่รูปละกัน แรงเรามีแค่ 2 อัน แปลว่าแรง 2 อันนี้ ถ้ารวมกันทางเวกเตอร์ จะได้เป็นแรงลัพธ์ ซึ่งมีค่าเป็นซิกมา F ไหม แล้วซิกมา F ตัวนี้ จะต้องมีทิศสอดคล้องกันกับความเร่ง เพราะเรามีซิกมา F เท่ากับ ma เวกเตอร์ของซิกมา F ต้องชี้ไปแนวเดียวกันกับ A ซึ่ง A มันอยู่ตามแนวราบ เราเคลื่อนที่ตามแนวราบ รถไม่ได้ขึ้นเอียงขึ้นไป ถูกเปล่า งั้นต่อ งั้นบวกเวกเตอร์ mg ขอย้ายขึ้นมาไว้ตรงนี้หน่อยได้ไหม เห็นสามเหลี่ยมน้อยๆ นี่ไหม mg ตัวนี้ย้ายขึ้นมา บริการให้ อ้าว T อยู่ตรงนี้ mg อยู่ตรงนี้ sigma F อยู่ตรงนี้ พีทาโกรัส นี่มุมฉากเนาะ T กำลังสอง เอา T เลยได้ไหม ไม่ต้องกำลังสองได้ไหม ได้ square root ของแนวนอนกับแนวตั้ง ด้านสองด้าน ยกกำลังสอง sigma F ยกกำลังสองบวก mg ยกกำลังสอง พี่ขอแยกกำลังสองเลย ได้ไหม แล้ว sigma F ป่ะ ma ไงคะ งั้นก็ m กำลังสอง a กำลังสองบวก m กำลังสอง g กำลังสองถอด square root ดึง m กำลังสองตัวร่วม ดึงออก ชึบชึบได้ t เท่ากับ m m กำลังสองถอด root ออกมาได้ m เดียว square root a กำลังสองบวก g กำลังสองเสร็จแล้ว จริงดี นี่พี่อุตส่าห์วาดรูปให้ วาดรูปให้หลายรูปแล้วนะเนี่ย เพื่อความเข้าใจของเรา แต่ถ้าเกิดตอนเราทำเอง เราวาดไปตั้งแต่ตรงนี้ถูกปะตรงนี้ เนี่ยมองนี่ก็รู้ T mg sigma F T เท่ากับ mg กับ ma ที่ต้องยกกำลังสองแล้วถอด square root ได้ออกมาแล้ว เย่อะพี่ไว้ด้วยกันให้เราดูอึ๊บตะเดวตะเดวตะเดวพลาดไม่ได้แล้วล่ะ คลิปหน้า ไม่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวตามไม่ทันเพื่อนไม่ได้แล้วล่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาด เป็นยังไงกันบ้าง จบไปอีกแล้วหนึ่งคลิป อย่าลืมจุดตายที่พี่เน้นย้ำไว้นะ ห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วอย่าลืมเอาไปใช้ในโจทย์ข้อสอบจริงด้วยนะสำหรับน้องๆที่ชอบ เนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe We by the Brain เพื่อไม่พลาดเทคนิคเด็ดๆ ของพี่อีกด้วยนะ เราเจอกันใน EP หน้า บ๊ายบาย